มายังไงครับเนี่ย กวางจี้นะครับ กวางจี้ นี่เป็นด้วงกว่าง ทางภาคเหนือเรียกว่า กวางจี้นะครับ น่าจะมาตอมไฟเมื่อคืนนะครับ ตัวนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ที่ รีสอร์ทหรือว่าชื่นฤทัยคาเฟ่จะเป็น สวนป่าเลยนะครับ ด้วงกว่างน่าจะชอบ นี่มาเกาะตรงป้ายนี่ตัวหนึ่ง น่าจะมา ตอมดมไฟเมื่อวานเมื่อคืนเนาะ นี่นะครับ ด้วงกว่าง กว่างสองเขา ทางภาคเหนือจะเรียกกวางจี้นะครับ ด้วงกว่างพวกนี้จะสีดำก็มีนะครับ อันนี้แต่ตัวนี้สีแดง ก็เป็นกว่างชนนะครับ กวางสองด้วงกวางสองเขา กว่างชน ก็นิยมเอาไปชนนะครับ กวางพวกนี้